จอดรถทางไหนคะ ซ้ายก็ได้เนาะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Guide Poo อีกแล้วนะคะ วันนี้นะเราก็จะไปตรวจภูมิการฉีดวัคซีนค่ะ ว่าเราฉีดครบ 2 เข็มแล้วนะคะ ภายในระยะเวลาของปูนี่ก็ประมาณเกือบ 2 เดือนนะคะ กับคุณแม่นะ ว่าภูมิมันจะขึ้นแค่ไหนนะคะ เราฉีด Sinovac นะคะ ก็นี่ค่ะ มากับคุณแม่โอ้โหนั่งหน้าตรงจ้ะมากับคุณแม่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ
หลังจากเราไปที่เวชทะเบียนนะคะ กรอกประวัติเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ไปที่ศูนย์บริการตรวจสุขภาพชั้น 2 ค่ะ
แล้วก็นะคะ ชั่งน้ำหนักวัดความดันก่อนเนาะเริ่มแรก
คุณพยาบาลก็จะเจาะเลือดเรานะคะ ไปประมาณครึ่งสลิงเลยก็ใหญ่ๆเหมือนกันนะ เยอะพอสมควรนะคะ จะมือซ้ายหรือมือขวาก็ได้นะคะทุกคน จากนั้นก็รอผลประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ผลมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวปูจะมาบอกนะว่า มันประมาณเท่าไหร่ พอเราตรวจเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็เขาจะให้พบกับคุณหมอ คุณหมอก็จะเป็นคนอธิบายให้กับเราเองนะว่าภูมิเท่านี้ควรจะดูแลตัวเองแบบไหนแบบไหนยังไงก็คือจะต้องตั้งการ์ดสูงเหมือนเดิมนะคะ ของปูก็นี่เลยค่ะทุกคน แรนแรนภูมิอยู่ที่ 463 ค่ะ ก็หมอบอกว่า ระดับกลางๆนะคะ ไม่ได้ว่าต่ำไปหรือสูงไปนะ แล้วปูก็ถามเขานะคะว่า แล้วถ้าเกิดว่า มันสูงไปกว่านี้นะคะ คุณหมอเคยเจอผู้ที่ตรวจแล้วเนี่ยที่สูงๆที่คุณหมอเคยเห็นเนี่ย มันประมาณเท่าไหร่หมอบอกว่า 500-600 ก็มีค่ะ 500-600 ก็มี แล้วขณะที่ปูกำลังรอผลอยู่นะคะ ปูก็ได้ยินนะคะ คนที่เขามาตรวจเหมือนกันในวันนี้เนี่ย บางคนก็ขึ้น100 กว่า 200 กว่านะคะ ก็มีเยอะมากนะ ประมาณ100 กว่า 200 กว่าเนี่ย ทีนี้เขาก็ถามคุณหมอว่าจะต้องทำอย่างไร ก็คือก็ต้องรอในการบูสต์เข็มที่ 3 นะคะ เพื่อที่ให้ภูมิมันขึ้นมานะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดมันขึ้น 50 เป็นต้นไปก็ถือว่าคุณมีภูมิแต่ว่าจะระดับไหนระดับไหนมันก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนนะคะ ร่างกายของเราเนี่ย body ของเราเนี่ยมันจะรับภูมิไม่เท่ากัน มันจะตอบสนองไม่เท่ากัน ถ้าเกิดว่าคุณฉีดแล้ว เข็ม 2 เข็ม 3 เข็ม 4 แล้วยังไม่ขึ้นอีกก็แสดงว่าคุณน่ะเป็นคนที่กดภูมิเขาเรียกอย่างนี้ก็อาจจะแบบว่าป่วยอะไรประมาณนี้นะคะ ของปูนะคะอายุ 32 นะคะรับเข็มแรกเนี่ยวันที่ 19 มีนาคมนะคะแล้วก็เข็มที่ 2 เนี่ยวันที่ 21 เมษายนของปูจะห่างเยอะนิดนึงนะสำหรับเข็ม 2 เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคือปูแบบลื่นล้มนะคะก็เลยต้องไปรับวัคซีน บาดทะยักมานะหมอก็เลยให้เลื่อนตัว Sinovac ออกไปนะคะนิดนึงนะคะก็ภูมิขึ้นประมาณนี้นะคะจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะก็ประมาณ2เดือนกับ8วันนะคะก็ค่าของภูมิในวันนี้ก็คือ400เท่าไหร่นะลืม463นะคะระยะเวลา2เดือนกับ8วันสำหรับคุณแม่นะคะสำหรับคุณแม่อายุ59ปีนะคะก็ได้เข็มแรกพร้อมกับปูเลยนะคะคือวันที่19มีนานะคะแล้วก็เข็มที่2ก็คือตามกำหนดเลยนะคะเว้น3อาทิตย์วันที่เท่าไหร่นะคะแม่
วันที่19
เข็ม2เข็ม2
นั่นแหละ
เข็ม2ไม่ใช่แล้วเข็ม2วันที่9เมษายนนะ
เออเก้า
<laughs> คุณแม่จำผิด9เมษายนนะคะเว้นไป3อาทิตย์นะแล้วก็แม่มีพฤติกรรมได้ดื่มแอลกอฮอล์อะไรบ้างไหมคะ
อืม ดื่มค่ะของชอบของ
ของแม่ก็จะฉีดเป็นตัว Sinovac เหมือนกันนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ไปฉีดเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตัวเองมีโรคประจำตัว
ค่ะ ใช่
ค่ะแต่ก็คือไม่ได้มีอาการอะไรเนาะ
ไม่มีค่ะ
โอเค
ปกติทุกอย่าง
ก็แข็งแรงนะคะก็มีภูมิขึ้นเหมือนกันนะคะก็เชิญชวนนะคะทุกคนนะคะให้รีบไปรับวัคซีนนะคะก็จะได้สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ